แมน
แล้วผมคนที่ลุกเลย
เดี๋ยวหาหยังกับว่ามีทางขาด
บ่เคยเกิด
เพิ่นเพิ่นมารับ
บ่เคยพอแบบนี้จักเทื่อ
เพิ่นมารับกองบุญบางล่ะ
นะครับสาธุบุญนะครับ
มารับกองบุญแล้ว สาธุขอให้
ขอให้ดวงวิญญาณพ่อสู่สวงสวรรค์นะครับถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขแล้วก็สุขสุขยิ่งขึ้นเด้อพ่อสงกรานต์เด้
เออ แม่
มีแต่สุขละบอบอเป็น
อ
แล้วก็
ทุกข์ให้ตลอด
นะครับ
แล้วถ้าพอไปดีถึงสูงขึ้นสวงสวรรค์แล้วบันดลบันดาลให้บุญกุศลกลับมาเกื้อกูลธุรกิจของลูกที่ทำอยู่เนาะอ่ะมา
ครับแม้กระทั่งวันนี้ครับผมสิแจกบัตรเมเจอร์หนังขายอ้อสิบใบครับผู้ใดอยากได้ครับ
อ่ะดัง
มา แล้วก็เสือขายอ้ออีกครับแจกเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว จักโจล่ะจักโจ
คือมีอยู่หาตัว
ห้าโจเด้อพี่น้องเด้ออายฝากเด้อ
คนบ่ได้บ่ต้องเสียใจครับ
เออบ่ได้บ่ต้องเสียใจเด้อพี่น้องเพราะพี่น้องมาสามพันคน
ถ้าหนังคายอ้อนะครับสำเร็จ หรือเป็นไปตามเป้าหมายก็คืออย่างว่าทีผู้ละคนอวยพ่อไหนครับว่าคายอ้อพันล้านคายอ้อพันล้านผมก็เลยว่าเออเอาถ้าได้หนึ่งพันล้านจริง
ครับ อ่ะโอเค อ่ะ
ผมจะมอบให้สาธารณกุศลห้าสิบล้านบาทครับ
ห้าสิบล้านบาท สาธุ
ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมหนังไทยพันล้านหลายเรื่องแล้วนะครับอันนี้รวมทั้งขายต่างประเทศนะครับ
อ่า ถูกครับ
นั่นก็คืออาศัย พลังจากคนอีสานบ้านเฮา จิตวิญญาณความเป็นอีสานครับลูกอีสานเลือดอีสานอย่าทิ้งอย่าปากัน
อืม
ผมหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นมรดกของคนอีสานที่จะจารึกไว้บนผืนแผ่นดินอีกอีกหนึ่งเรื่อง
เออ
แล้วเป็นหนังที่ดีในเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องฉะนั้นพี่น้องครับหนังคนไทยสนับสนุนกัน
อืม
โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องบ้านแพงยกมือเลยครับพี่น้องบ้านแพงครับ
พนพนประโยคมันค่าอุ้มลูกอยู่กับมี่เนาะ
ผมเป็นคนบ้านแพงครับเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นลูกไส้ลาพอสงกรานต์แม่สุภาพ เป็นหนังของคนบ้านแพงเป็นคนสร้างครับฉะนั้นคือเขาต้องสนับสนุนกัน
ครับ เออ เออ
ถ้าได้ถึงยอดจริงผมก็จะมาปรับปรุงบ้านให้พัฒนาบ้านเมืองเขา
ครับ ครับผม
แต่ว่าบ่ลงการเมืองแท้แน่นอน
บอลงบอลง
บ่ครับบ่มาการเมืองปานใด
อ่าเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นประธานกกตรเลยพี่น้อง
อย่าเฝ้าดึง
อ๋อเออเออเออไปไปไปอ่ะโอเคเราเก็บรวบรวมไว้ก่อนนะฮะ
แสดงว่าเราได้อ่ะ
อ่า แล้วพี่น้องจะเสีย
แจก แจกบัตรหนังเมื่อนี้เป็นงานฟรีครับใจเย็นๆจังหน่อยใจเย็นนะครับผมอยากจะถามว่าคายอ้อแปลว่าอะไร
ใจเย็นจะหน่อยเด้อแม่เด้อ อ่ะมาตอบมาเร็วๆอ่ะฮะ
ตอบถือว่า คายอ้อแปลว่าอะไรรับบัตรเลย อ่ะโอเคครับ
ไหว้ครูเอาไปครับไหว้ครูอ่ะมา
อ่ะสองใบ
อ่ะสองใบเดี๋ยวนะพี่น้องเด้อกราบประท่านอภัยเด้อผู้ใดก็อย่าเสียอกเสียใจนะพี่น้องเนาะ
อ่ะ ใครเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่องคายอ้อครับ
อ่ะแล้วมีช้อยให้เลือกข้อกอ โจยมนิน ข้อขอ ลุ่งโลดเพชรธงชัย ใคร ข้อคอสายันสัญญา ใครเป็นคนสร้างหน นังใครอ้อ พ่อกอใช่ไหม เออโอ้เอาแจกโยแจกเลยให้มอบให้พี่น้องแล้วเร็ว อ่ะมา
ซาเจ้าหน้าเขาเป็นอย่างงานข่อยดอกส้มฟรีพ่อมือนี่
นี่
ไปดูหนังกันนะครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
ใครจะไปก็ไปกูไม่ไป
เอาไปยังก็คือว่าไป
เอากูไม่ได้เล่นเนาะปกติก็ได้
เอาถ้าเขาเจ้าพ่อเรียนเขาเจ้าก็ไปเบิ่งดอก
อ่าบ่เล่นกับทาภาคสองก็ได้ดอกเขาสั่ง
มันสีขาดเด้อมันสีขาด
เราบ้างเลย
ได้แล้วต้องไปดูนะครับมาแจกเสื้ออีกห้าตัวนะฮะ
อ่ามาเสื้อเหลือห้าตัว
เสื้อไคอ้อสวยๆพี่น้องสนใจซักไปที่เพจก็ได้
ปลา ปลาอย่าฟังเรา
แล้วใส่เสื้อไคอ้อเท่ๆ
สวยฮะสวย
ไปเมืองหนังไคอ้ออ่ะ
อ่ะโยนเอออ่ะ อาแจกทั้งหน้า เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึง
อันนี้ผ่าเข้ามาพอคอย
อ่าผ่าผ่าเข้ามาบ่เฝ้าอ่ะเหลือตัวนึงเนี่ยปลาอ่ะ
อ่ะโชคดีไม่ใช่กันแล้วกัน
เอาไปเอา
เสียงก็มีหรอกเสียงแหบเสียงแห้งแต่ว่าอยากร้องเพราะว่าทรงไทยเพราะว่าร้องให้พ่อคอยผลงานเพลงนี้ครับเป็นผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้ผมโดยการประพันธ์ของพี่เพชรสารัตน์ครับเสียงแหบเสียงแห้งแล้วบ่มีเสียงอดหลับอดนอนมาหลายมือฟังครับโชว์แบบเท่ๆครับ ต้องการตัวซอยได้มามาห้องซอยยังคนเนี่ย เพลงนี้พี่เพชรสารัตน์นะครับบรรจงให้ผมนะครับ เป็นผลงานเพลงชีวิตของสาวน้อยแพงเพลงชีวิตผมครับ จากฐานะที่ผมกำลังลมลุกคลุกคลาน มาได้ผลงานเพลงนี้นะครับ โง่ในสายตาเธอ ผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บอกให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยา ส่วนน้ำสุยา ยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงป่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า ได้ข้าข้าดอกก็สูญเสียป่า คนที่น่ารักกลายเป็นโต มือเจ้าไป นั่นเจ็บสำนีกันใจทนเอาจบแบบเป็นตัวยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ห้องซอยกันครับ จบแบบเท่ๆอย่างออกกันเองความหักสอง ยินดีนำ กับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เห็นให้สูงจบแบบ ไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิคนหัวใจ สบาย ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์นะฮะ เจ โอ วัน เจ โอ ทู ด้วยนะครับ กำลังใจไม่ทิ้งกันครับ เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะฮะ โรงเรียนโจ Official นะ ผลงานเพลงนี้ครับพลิกชีวิตผมพลิกชีวิตสาวน้อยเพชรแพงครับ มือเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเพียงผมอยู่หลัง ได้ข้าวข้าดอกก็สุขเสียตา คนที่น่ารักกลายเป็นโต มือเจ้าไป แม่นจึง สมัยกันใจทนเอาจบแบบ ยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเอาจากใจ โจแบบจากเท อย่างออกนะเทความหักสอง ยินดีน้ำ ท้องกับเขา คือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบ ไปแบบนุ่มๆแม่อาย หัวใจสบาย ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบ ไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิ หัวใจ